สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Man of Creed กับการสรุปเนื้อหาเกมสามก๊กนั่นเอง จาก part ที่แล้วที่ผมได้สรุปเนื้อหาไว้ตอนนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของการไลฟ์สดแคมเปญอ้วนเสี้ยว part ที่สองแล้วก็ part ที่สามและในส่วนของ gameplay กองซุนจ้านที่ได้เปิดเผยโหมดประวัติศาสตร์หรือโหมด Record นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาบ้าง ในส่วนแรกเลยนะครับก็คือ บอทภาคนี้จะรักตัวกดตายมากขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของกองซุนจ้านจะยื่นข้อเสนอขอยอมแพ้ ยอมเป็นลูกกระจอกของอ้วนเสี้ยวเมื่อรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้ฝ่ายที่เป็นศัตรูของเราเนี่ยเมื่อเหลือเมืองเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เมืองเนี่ยก็จะยอมมาเป็นเมืองขึ้นของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเลือกนะครับว่าเราจะยอมรับหรือว่าจะล้างบางมันให้หมดเลยนะครับ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเรายอมให้มันเป็นเมืองขึ้นของเราเนี่ยก็คือเราจะสามารถดึงเอาตัวละครฝั่งศัตรูนะครับมาเป็นพวกเดียวกับเราได้ด้วยครับและก็จะทำให้ค่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับฝ่ายตัวละครนั้นเนี่ย จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ด้านลบนั่นเองทำให้เราเชิญเข้ามาได้ง่ายขึ้น สำหรับ unit ระดับสูงนะครับจะต้องปลดล็อกผ่าน reform และต้องให้แม่ทัพของเรามีเลเวลสูงถึงเกณฑ์ด้วยนะครับจึงจะสามารถสร้างได้ซึ่งในส่วนของทหารแต่ละธาตุเนี่ยก็จะขึ้นตรงอยู่กับ reform แต่ละสีด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าหากเราปลดล็อก reform ในส่วนของสีเขียวเนี่ยหรือทางการเกษตรเนี่ยก็จะทำให้เราสร้างทหารที่เป็นทหารสีเขียวนะครับหรือพวกธาตุเขียวนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราต้องการสร้างทหารที่เป็น buff สีแดงเราก็ต้องไปที่ในส่วนของการทหารนะครับหรือ reform ในส่วนของการทหารที่เป็นสีแดงนั่นเองนะครับ หรือถ้าหากว่าเราต้องการที่จะสร้างพวกพลธนูหรือพวกอาวุธยิงระยะไกลนะครับเราก็ต้องไปที่สายสีฟ้านะครับหรือ reform ในส่วนของสีฟ้านั่นเองนะครับเราจึงจะสามารถปลดล็อกในส่วนของทหารระดับสูงที่เป็นสีฟ้าได้นั่นเองนะครับ และในส่วนของภารกิจที่ส่งตัวละครไปช่วยบริหารดินแดนนะครับเพื่อรับโบนัสพิเศษเนี่ยแต่ละภารกิจจะต้องปลดล็อกในผัง skill ของตัวละครก่อนถึงจะสามารถมีให้เลือกใช้นะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำการปลดล็อก skill การบริหารดินแดนเนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของกุนซือหรือขุนศึกของเราเนี่ยไม่สามารถไปโบนัสในส่วนนั้นได้นะครับ ในส่วนของกัปตันหรือในกองที่เป็นฝ่ายของอ้วนเสี้ยวเนี่ยจะสร้างได้นั้นจะมาเป็นกองทหารเลยนะครับซึ่งในส่วนของกัปตันเนี่ยจะสามารถคุมกองทัพได้ทั้งหมดหกกองแทนขุนศึกได้ด้วยนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของกัปตันเนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวเดี่ยวๆแบบขุนศึกนะครับจะเป็นเพียงแค่กองทหารกองหนึ่งทั้งกองนะครับ ดังนั้นจึงทำให้ในส่วนของฝ่ายอ้วนเสี้ยวเนี่ยจะได้เปรียบในส่วนของจำนวนกองทัพนะครับทำให้มีทหารมากกว่าฝ่ายศัตรูนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาฝ่ายอ้วนเสี้ยวเนี่ยจะมีอีเวนต์เกี่ยวกับค่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครบ่อยมากนะครับ ก็จะตรงตามกับประวัติศาสตร์นะครับที่ในส่วนของฝ่ายอ้วนเสี้ยวเนี่ยจะมีปัญหาภายในเยอะมากนะครับทั้งการแข่งแย่งชิงดีระหว่างขุนนางหรือระหว่างลูกๆของตัวเองทั้งสามคนนะครับหรือแม้แต่ น้องของตัวเองนะครับก็คืออ้วนสุดเนี่ยก็จะมีปัญหาเยอะมากนะครับจึงทำให้ในระหว่างการเล่นเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ต่างๆมากมายนะครับให้เรากดเลือกใช้ซึ่งอันนี้เราก็ต้องเลือกดูด้วยนะครับว่าเราจะเลือกช่วยใครหรือสนับสนุนใครนะครับซึ่งแต่ละคนหรือแต่ละอีเวนต์เนี่ยมันก็จะมี buff ทั้งดีและไม่ดีแตกต่างกันไปนะครับเราก็ต้องเลือกกันเอาเองนะครับ และก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่า จะมีอีเวนต์ให้จูโล่งออกจากฝ่ายกองซุนจ้านด้วยนะครับซึ่งก็จะตรงตามกับเนื้อเรื่องนะครับที่จูโล่งเนี่ยก็จะไปอยู่กับเล่าปี่แทนนั่นเองนะครับซึ่งโอกาสเกิดอีเวนต์เนี่ยก็น่าจะขึ้นอยู่กับค่าความสัมพันธ์แล้วก็การเลือกตอบคำถามระหว่างเกมนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีระหว่างเกมออกมานะครับ ในส่วนของความเทพของลิโป้นั้นก็จะมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนมาด้วยนะครับก็จากที่เราเห็นเลยนะครับในส่วนของการไลฟ์สดก็คือเขาจะมี trait ที่ส่งผลเสียหนักมากนะครับก็คือทำให้ไม่พอใจมากเมื่อไม่ได้รับการเลือกตำแหน่งนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือถ้าหากว่าเราไม่ให้ตำแหน่งสูงๆแก่ลิโป้ก็จะทำให้ลิโป้เนี่ยไม่พอใจเราแล้วก็อาจจะตีตัวออกห่างหรืออาจจะก่อกบฏเลยก็ได้นะครับซึ่งไอลิโป้เนี่ยก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่ามันเป็นจอมหักหลังแล้วก็เป็นลูกสามพ่อ ก็ถ้าจะใช้งานก็ต้องเลี้ยงมันดีๆหน่อยนะครับถ้าเราเลี้ยงมันไม่ดีหรือไปมีปัญหากับมันเนี่ยก็อาจจะคอขาดได้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือเมื่อเราไปช่วยในส่วนของฮ่องเต้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถผนวกดินแดนของอาณาจักรฮั่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งอาณาจักรฮั่นเนี่ยจะมีอยู่เต็มแผนที่เลยนะครับสำหรับเมืองที่ไม่มีการปกครองโดยขุนศึกคนไหนนะครับก็จะกลายเป็นอาณาจักรฮั่นนะครับซึ่งในหัวเมืองเหล่านี้เนี่ยเราสามารถผนวกดินแดนได้ด้วยนะครับถ้าหากว่าเราได้ฮ่องเต้มาอยู่ในการปกครองของเราก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเมื่ออ้วนเสี้ยวช่วยฮ่องเต้ได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถทำการผนวกดินแดนของฝ่ายอาณาจักรฮั่นได้ด้วยนะครับ ก็จะเหมือนกันที่ตังโต๊ะมี buff อันนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีอีกคนนึงนะครับที่สามารถผนวกได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีฮ่องเต้นั่นก็คือเล่าปี่นั่นเองนะครับเพราะว่าพี่แกเป็นราชวงศ์ฮั่นเป็นพระเจ้าอาอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้ skill ปาดน้ำตาเพื่อที่จะรวบรวมแผ่นดินได้โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความโกงแล้วก็ความเกรียนของเล่าปี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับในส่วนของพวกเมืองขึ้นของเรานะครับถ้าหากว่าเราดูแลเขาไม่ดีหรือถ้าหากว่าเราอ่อนแอลงเนี่ยพวกเมืองขึ้นของเรานะครับก็จะมาตีตลบหลังเราด้วยนะครับสำหรับภาคนี้นะครับถ้าหากว่าเราขยายดินแดนมากเกินไปหรือมีความอ่อนแอลงนะครับก็ต้องคอยระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่า บอทเนี่ยมันจะทำการประกาศสงครามกับเราได้ด้วยนะครับถ้าหากว่าเรามีความอ่อนแอหรือขยายดินแดนมากเกินไปนะครับ เพราะว่าในภาคนี้เนี่ยความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญด้วยนะครับก็ต้องระวังมาให้ดีด้วยอย่างเช่นกองซุนจ้านที่เป็นเมืองขึ้นของพวกฝ่ายอ้วนเสี้ยวนะครับซึ่งเห็นได้ชัดอย่างในไลฟ์สดนะครับที่พออ้วนเสี้ยวมีความอ่อนแอลงนะครับกองซุนจ้านที่เป็นเมืองขึ้นของเราเนี่ยก็ได้ทำการมาตลบหลังของเราได้ด้วยนะครับดังนั้นสำหรับใครที่จะเล่นภาคนี้นะครับก็ต้องคอยระมัดระวังการขยายดินแดนแล้วก็ความสัมพันธ์ทางการทูตไว้ด้วยนะครับก็ต้องคอยบริหารจัดการให้ดีๆด้วยไม่ใช่จะเอาแต่รบอย่างเดียวนะครับ และในส่วนต่อมาที่มีการเปิดเผยก็คือในส่วนของโหมด Record นะครับหรือโหมดประวัติศาสตร์นั่นเองจากที่เรารอคอยมาอย่างยาวนานนะครับกว่าแปดเดือนก็มีการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ gameplay ออกมาแล้วนะครับว่าในส่วนของโหมด Record หรือโหมดประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีความแตกต่างจากโหมดแฟนตาซียังไงนะครับในส่วนแรกเลยนะครับที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือ จะมีการเปลี่ยนชื่อฝ่ายด้วยนะครับในกรณีที่ฝ่ายนั้นมีดินแดนการปกครองอยู่เยอะหรือตั้งตัวเองเป็นฮ่องเต้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างเช่นเล่าปี่ก็จะกลายเป็น Kingdom of ชิวฮั่นนั่นเองนะครับ ในส่วนของพลหน้าไม้ในภาคนี้เนี่ยก็จะยิงไกลมากนะครับ ยิงยิงย้อยได้เหมือนกับธนูด้วย ดูเหมือนว่าจะเป็นอาวุธที่น่าจะโหดมากเลยทีเดียวสำหรับภาคนี้นะครับ ในส่วนของฉากการสู้รบนะครับจะมีความช้าลงมากจากโหมดแฟนตาซีนะครับ เพราะว่าในส่วนของแม่ทัพเนี่ยจะมีความอ่อนแอลงมากนะครับ แล้วก็ไม่มี skill ที่บ้าคลั่งในการใช้งานด้วย หรือพูดง่ายๆคือแม่ทัพของเราก็คือเป็นแม่ทัพทั่วๆไปแบบในภาคเก่าๆของโหมดประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือถ้าหากว่าโดนธนูระดมยิงเนี่ยก็คือตายแล้วตายเลยนะครับ ในส่วนของทหารม้าภาคนี้ก็ถือว่าโหดมากนะครับ ถ้าใครจะเล่นสายม้านี่ก็ถือว่าภาคนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าทหารม้าเนี่ยค่อนข้างที่จะชาร์จโหด แถมม้าธนูนี่ก็ตีประชิดได้โหดด้วย เป็นภาคที่ใครหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ และสำหรับข้อมูลเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างโหมดประวัติศาสตร์กับโหมดแฟนตาซีนะครับ ทางค่ายก็ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในส่วนของโหมดประวัติศาสตร์กับโหมดแฟนตาซีเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือบอดี้การ์ดนะครับ ในส่วนของสายแฟนตาซีเนี่ยแม่ทัพของเราจะไม่มีบอดี้การ์ดนะครับ แล้วก็จะมี unit เพียงแค่ unit เดียว เป็นแม่ทัพตัวโดดเลยนะครับ ซึ่งแม่ทัพของเราเนี่ยจะสามารถท้าดวลได้ แล้วก็สามารถบุกตะลุยมี skill ใช้ด้วยนะครับ แต่สำหรับโหมดประวัติศาสตร์นะครับ แม่ทัพจะลงสนามพร้อมกับบอดี้การ์ดความแข็งแกร่งจะลดลงมากนะครับ ไม่มี skill เวอร์วังให้ใช้ แล้วก็ทำให้ต้องไปโฟกัสที่ทหารแล้วก็แผนการรบด้วยนะครับ ในส่วนที่สองเรื่องความตายนะครับสำหรับแม่ทัพในโหมดแฟนตาซีนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือจะมีความถึกเยอะมากนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะตายในสนามรบก็จะมีการสุ่มนะครับว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นบาดเจ็บแทนได้นะครับ แล้วก็จะกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่เขาจะกลายมาเป็นเชลยของเรานะครับ ก็จะทำให้เราสามารถจับเข้ามาแล้วก็เอาเขามาใช้งานได้นะครับ แต่สำหรับในโหมดประวัติศาสตร์นะครับ แม่ทัพถ้าหากว่าตายแล้วก็คือตายเลยนะครับ แม้แต่ลิปโป้ที่คิดว่าแน่เนี่ยถ้าหากว่าโดนหาธนูระดมยิงเนี่ยก็คือตายแล้วตายเลยนะครับ จะไม่มีการฟื้นคืนขึ้นมาอีก ดังนั้นเราก็ต้องคอยปกป้องแม่ทัพของเราให้ดีๆด้วยนะครับ ในส่วนของความเหนื่อย ความเหนื่อยในส่วนของโหมดประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็ส่งผลมากด้วยใน gameplay เพราะว่าในโหมดนี้เนี่ยจะเน้นที่กองทัพเป็นหลักนะครับ ในส่วนของความเหนื่อยเนี่ยมันก็จะลดทอนความสามารถในการต่อสู้และการป้องกันของทหารของเราลงไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเราเคลื่อนที่หรือทำให้ทหารของเราเหนื่อยมากๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อการรบเหมือนกับภาคเก่าๆนะครับ แต่สำหรับในส่วนของโหมดแฟนตาซีนะครับความเหนื่อยของทหารจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ในการสู้รบนะครับ เพราะว่าปัจจัยหลักของภาคนี้ก็คือแม่ทัพนะครับ เพราะว่าแม่ทัพเนี่ยจะเก่งเวอร์วังอลังการมากหนึ่งต่อร้อยก็ได้นะครับ ยิ่งเจอลิโป้นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ ฉะนั้นในโหมดนี้เราไม่ต้องใส่ใจมันก็ได้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับส่วนของข้อมูล gameplay แล้วก็เนื้อหาที่เปิดเผยออกมาในสำหรับ สอง อาทิตย์นี้ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางแอดมีที่ได้ทำการรวบรวมข้อมูลมาให้เราด้วยนะครับ และก็ขอฝากในส่วนของเพจ Total War สอง ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเกมสามก๊กหรือเกมอื่นๆในค่าย Total War นะครับก็สามารถมาที่เพจนี้ได้ หรือใครต้องการที่จะหาเพื่อนเล่นนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่กลุ่มไทย Total War สอง กลุ่ม Warfare ได้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมการเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากจะหาเพื่อนเล่น หรืออยากจะนัดกันเล่นนะครับ ก็สามารถเข้ามาในนี้ได้ หรือจะมาถามข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับข้อมูลการเล่นก็ได้นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่กลุ่มนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม